เจ๊ทิมาแล้วค่ะ วันนี้บ้านเจ๊ทิทำไข่เจียวแหนมนะคะ ใส่ใบโหระพาด้วยจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีทำของบ้านเจ๊ทิกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากการใช้ไข่ 5 ฟองค่ะ ตอกไข่ลงก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตีไข่ก่อนนะคะ ตีจนไข่เกิดฟองอากาศแบบนี้นะคะ ยิ่งเกิดฟองอากาศเยอะยิ่งดีค่ะ แล้วจะมาปรุงรสด้วยการใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ใส่ซอสลงไปค่ะ บีบมะนาวจ้า แล้วเราก็จะตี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 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ตีเยอะๆเลยจ้า ให้เครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปมันเข้ากันนะคะ อันนี้เป็นแหนมนะคะ มีมะนาว มีแหนม มีหัวต้นหอมซอย แล้วก็พริกขี้หนูซอยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ปรุงกันในวันนี้นะคะ เราใส่แหนมลงไปก่อนเลยจ้า แหนมนี่เราขยี้ก่อนเลยนะคะ ให้แบบว่า เจ๊ทิไม่ชอบเป็นแหนมก้อนนะคะ ก็จะขยี้ให้เป็นแหนมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมซอย แล้วก็พริกขี้หนูซอยลงไปค่ะ
ไม่ได้นอนหรอก บอกมานอนแทนเหรอครับ
ใส่ลงไปก่อนนะคะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็ตีตีอีกครั้งหนึ่งจ้า ตีให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ค่อยๆตีตีแบบนี้ค่ะ พอจะสุดท้ายแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็คนพลิกกลับไปกลับมาตีไปอย่างนี้นะคะ พอกระทะร้อนแล้วนะจ๊ะ อันนี้วันนี้เราใช้เป็นหม้อนะ เราจะลองทอดหม้อเป็นครั้งแรกเลยนะคะ พอหม้อร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปหม้อร้อนแล้วเราก็ลงไปทอดเลยค่ะ นี่เราก็
หรือเราต้องเอาอีก
จะลองกลับด้านดูนะคะ ตอนนี้ ลองดูก่อน ต้องบอกเลยวันนี้ทอดเป็นหม้อเป็นครั้งแรกเนาะ ก็ไม่เคยทอดหม้อ ปกติจะทอดในกระทะนะจ๊ะ พอได้ที่ด้านหนึ่งแล้วเราก็จะกลับด้านจ้ะ <laughs> มันก็ไม่ได้ทอดง่ายนะสำหรับใครที่คิดจะทอดหม้อตามคลิปต่างๆนะคะ นี่ <coughs> รูปร่างก็จะมาประมาณนี้จะพลิกกลับด้านก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะทอดไปค่ะ แต่บอกเลยว่าความหอมความน่ากินเนี่ยมาเต็มเลยค่ะ นี่คือหน้าชมหน้าไข่เจียวแหนมใบโหระพาของบ้านเจ๊ทินะคะ ที่ทอดเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะน่ารับประทานประมาณนี้เลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในจริงๆจ้า หากใครชอบคลิปนี้หรือวิธีทำแบบบ้านเจ๊ทินี่นะคะ ฝากกดติดตามบ้านเจ๊ทิเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ